สนับสนุนโดย วี อาร์ Leo ประชากรบนโลกใบนี้มีหลายล้านคนนะครับ แต่ละคนก็มีลักษณะพิเศษเฉพาะที่ไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาหน้าตาสวย บางคนเกิดมาหล่อ บ้างก็สูง หรือหุ่นดีปะปนกันไปครับ ยังไม่นับถึงคนที่โชคร้ายที่เกิดมาพิการหรือมีปมด้อยอีกด้วย แล้วทำไมคนบางคนจะเกิดมาพร้อมกับจุดเด่นที่เรียกว่าสัมผัสพิเศษบ้างไม่ได้ล่ะครับ
ภาพของความรักของมุกมีความรู้สึกอย่างเงี้ยคือภาพเป็นบรรยากาศที่จำจดจำอดีตอะเป็นคนที่ให้อภัยคนได้ดีนะ
ค่ะ
เจ๋งอะดีมากเลยครับ
เขาอาจจะเกิดคำถามก็ได้ว่าตลอดเวลาฉันยังควรจะใจดีหรือให้อภัยแบบนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าให้แล้วก็มีคนมาทำเจ็บช้ำ
ให้ให้
อืมใช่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 
เหลือเกินมาทำเจ็บช้ำอยู่บ่อยๆ
แต่เขาให้ตลอดเลยอะ
เออใช่
เออ
เขา
ค่ะ
แล้วยังจะต้องให้แล้วฉันจะเลิกให้ได้ยัง
ให้ตลอดเลย เขาพูดว่าตัดใจนะพอสักพักนึงพอมาถึงเออเออได้ได้ได้ยอม
ให้ตลอด
เออนะ
ให้ตลอดคือแต่นิสัยมุกเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเจอคนที่แบบรู้สึกว่าโอเคก็อะ
ให้ตลอด
อืม
เปลี่ยนทันทีเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนนะโทษนะครับ
ค่ะ
อยากเพิ่มความงามอะไรตรงไหนครับเป็นพิเศษ
อยากทำจมูก
ดูกังวลอยู่ทำไมดู
ใช่ใช่ใช่
มันดูกังวลอยู่เพราะอะไรครับโทษนะครับ
มันเหมือนแบบมันไม่สวยไม่เข้ากับหน้ามัน
ไม่แน่ใจไม่กล้าอะไรเงี้ยกลัวอยู่แต่ไปทำได้ดีสวยแต่ว่าดู
ใช่ใช่ค่ะ ไม่มั่นใจ แล้วทำใหม่คืนได้
ทำมาดีมากใช้ได้ แล้วเหมือนอยากที่จริงมันเป็นภาพของความรู้สึกอยากตั้งรกรากอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
อยากหาดใหญ่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงมีความรู้สึกอยากอยู่ที่นั่นนะครับ
มันเหมือนแบบเมืองเศรษฐกิจแบบดีไงคนมาเลเข้าออก
อยากทำธุรกิจตรงนั้นด้วยเพราะเป็นภาพความรู้สึกอย่างนั้นไปทำตรงนั้นเลยไปทำเลยแต่ตอนนี้มันยังมีความรู้สึกแบบไม่รู้จะไปตรงนั้นทำยังไงไม่รู้จะไปถึงจุดนั้นยังไง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ผมมองว่าภาพน่าจะไม่เกินสักห้าปีไม่เกินน่าจะยี่สิบสามเริ่มโอเคแล้วยี่สิบห้าเริ่ม success ละเพราะฉะนั้นตอนนี้ความรักมีได้ปกติแต่อย่าทิ้งความฝันตรงนี้ที่จะตั้งรกรากตั้งอาณาจักรของตัวเองทำได้ทำได้ดีมากเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
เก่ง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 มากเลยครับ
คิดอยู่ ค่ะ
แล้วตัวพี่เองเป็น หมอดูเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เคยให้คนอื่นดูดวงให้ไหม
ก็เคยไปหาอาจารย์ขุนทองไงก็ไปให้เขาดูแต่ไม่ได้ไปลองนะคือไปบอกเขาเลยว่าอาจารย์ผมเป็นแฟนหนังสืออาจารย์ผมเป็นหมอดูด้วยเป็นแฟนคลับเลยอะไรเงี้ยได้ศึกษาเลย
เป็นแฟนคลับ แล้วตกลงเขาได้ดูให้ไหมครับ
ดูดูครับดูเป็นเซตเลยครับก็ยังเอาเอาแบบวิธีการที่อาจารย์ดูอ่ะอาจารย์ขุนทองดูอ่ะเอามาใช้เลย
จนถึงทุกวันนี้
ก็ถ้าถ้าตอนนี้ไม่ได้ใช้ไพ่แล้วไงครับถ้าเกิดใช้อยู่ก็จะใช้วิธีที่อาจารย์ดูแหละ
ความสุขของอาชีพที่หมอจอร์จทำเนี่ยคืออะไร
ครับผม ก็เอาจริงคนที่เข้ามาดูเนี่ยผมบางทีผมไม่ได้มองว่าเป็นลูกค้ามองเป็นครอบครัวเป็นเป็นน้าเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่บางคนที่โทรมาโทรมาทุกคืนเลยมาไม่มีไม่มาดูดวงมาเล่าอย่าง
เพราะว่าพี่ได้มีโอกาสรู้เรื่องส่วนตัวของคนอื่นเยอะนะจริงๆแล้วอ่ะ
อ่าถูก มันเหมือนเป็นไอเนี้ย คือจริงๆเหมือนเป็นคนในครอบครัวเขาบอกว่าผมมารู้เรื่องเขามากกว่าคนในครอบครัวเขาซะอีก
เออ
ความสุขผมคือการเห็นคนที่มาดูกับผมเนี่ยแล้วออกไปจากชีวิตออกไปจากตัวผมแล้วแบบเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดในทางกลับกัน
ครับผม ครับ
คนที่มาดูดวงเราแล้วเขากลับไปแล้วเขาแบบ
อ่า
มีชีวิตที่แย่ลงอ่ะ
อ่าฮะก็ต้องอธิบายเขาได้ว่าเฮ้ยไอ้ข้อมูลที่เขาแย่ลงนี่คืออะไรบางทีมันแก้ไม่ได้ก็มีบางบางเรื่องทุกข์ก็แก้ไม่ได้ก็ต้องทำให้เขายอมรับกับมันเราไม่เศร้าเราแค่ทำให้เขายอมรับกับมัน
มั่นใจเลยว่าก่อนที่หมอจอร์จเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากเหล่าบรรดาลูกค้าหรือว่าคนทั่วไป
อืม ครับผม ครับผม
ที่ให้ความสนใจในสิ่งที่หมอจอร์จพูด
ครับผม ครับผมครับผม
สิ่งที่หมอจอร์จเห็นเนี่ย
ครับผม
มันก็ต้องมีขั้นตอนของการพิสูจน์ตน
อ่าใช่ครับ
เคยเจออุปสรรคบ้างไหมครับ
คนที่จริงในวิชาชีพด้วยกันก็จะรู้จักในแวดวงด้วยกันบางทีมีคนโทรมานะเป็นคนอย่างนี้โทรมาลองโทรมาอะไรเงี้ยบางทีผมพูดไปเลยบอกว่าอ้าวคุณเป็นหมอดูนี่คุณก็ดูเองได้นี่บอกน้องรู้ได้ไงเอาก็ก็รู้แต่ว่าเออเขาบอกเขาอยากเขาอยากเหมือนทำแบบนี้ได้บ้างผมก็แนะนำว่าคุณควรทำยังไงเอาหนังสือเล่มไหนมาอ่านฝึกแบบไหนก็แนะนำเข้าไป
ถ้าวันหนึ่งไอ้สิ่งที่หมอพูดหมอทำนายเนี่ยไม่มีใครเชื่อหมออีกเลยทั้งๆที่หมอยังเห็นเหมือนเดิมนะ
ครับ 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 อ่าฮะ
หมอคิดว่าจะเป็นทุกข์ไหม
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะถ้าเกิดเรายังไม่ประสบกับปัญหานั้นมันยังตอบไม่ได้หรอกว่าเราจะแก้กับปัญหาในข้อมูลนั้นยังไงณวันหนึ่งสิ่งที่มีอยู่อาจจะคนเรียกว่ากิฟต์พรสวรรค์หรือญาณสัมผัสอะไรก็แล้วแต่เออมันอาจจะหายไปก็ได้พอดีเห็นภาพเรื่องนี้ทางจิตนะทางญาณแต่อยากรู้ว่าคนคนนี้เอ้ยถ้าเกิดไปดูด้วยศาสตร์อื่นเนี่ยมันจะมีข้อมูลเหมือนกันไหมคำตอบเหมือนกันอะ
อยู่ดีถ้ามันหมดอ่ะ เช่น
เช่นอ่ะสมมติทายว่าคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะต้องมีแฟนเด็ก
ดูด้วยวิธีการขยำกระดาษอ่า
ใช่ทายว่าเขาต้องมีแฟนเด็กเลยขอวันเดือนปีเกิดเขาเวลาตกฟ้ากเอามาผูกดวงอยู่มันมีดาวเด็กลอยอยู่ในดวงเขาด้วย
อ๋อลองไปใช้วิชาโหราศาสตร์
เอาจริงผมจะชอบใช้คำแบบนี้ทุกศาสตร์ถ้าเกิดมีความชำนาญมีความช่ำชองพอมันจะให้คำตอบเหมือนกันและแม่นเหมือนกันหมด What's your name?
Nahikulani.
นาฮิคุลานี่
Nike นี่นะมันเป็นมุมมองของภาพตึกที่มันเป็นตึกยาวๆแต่ไม่สูงมากอะมันเป็นสถานที่ฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งเลย อะ
It's like a place that you training something.
Okay. The gym.
Gym. อ๋ออ๋อ
โอเคเข้าใจแล้วถึงเห็นเป็นไอ้ไอ้ไอ้ที่ยกน้ำหนักมีอะไรพวกนี้ด้วย
Hey, you see a dumbbell?
ลองบอกเขาเลยว่าเฮ้ยเขาสามารถที่จะเปิดเอาความรู้ที่เขามีและแนะนำเหมือนเป็นครูอะสอนอาจจะเป็นเรื่องของการแกะสลักก็ดีเรื่องของการออกกำลังกายก็ดีหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาทำได้ดีเลยอะตัว
Famous มันจะดังไหม
ดังครับแต่ตัวอักษรตัวอักษร
You're gonna be famous.
L ทำให้นึกถึงอะไร
I go by Lonnie.
ฮะ
Lonnie.
Lani
I go by Lonnie. It's short for my name.
เออ
L.
อ๋อเขา
It's my initial.
อ๋อโอเค
บอกว่าชื่อเขาฮิคุลานี่แต่ว่า L เนี่ยก็คือตัวย่อของ
Lonnie.
อ๋อโอเค
ลานี่เพราะว่าคนส่วนใหญ่พูดฮิคุลานี่ไม่ได้
เข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วไม่เพราะว่าที่เห็นอะเอาเอาเอาตัวเนี้ยขึ้นต้นหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะยิ่งแบบมีชื่อเสียงอะเวลาชื่อเขา อะ
If you start your name or any kind of your product or your training center or whatever and start with the L, with the alphabet L, it's gonna make you more famous. Start with an L. Yeah.
Started with an L.
Yeah, start with L.
เพื่อนนะภาพขับ
Just Lanny.
ภาพเขาขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆอะ
He, he saw he saw a, a picture, a vision of you riding a big,
เออ เท่ๆเลยอะเจ๋งๆเลยอะ
Motorcycle.
yeah, motorbike, big motorbike, street bike.
อ่า yeah ใช่
Third, nineteen years.
เออ
Yeah.
เขาบอกว่าเขาเป็น You street biker?
Six, yeah.
จริงมาก อะ
Six bikes.
เขามี
I've had six street bikes.
หกมอเตอร์ไซค์เป็น
ว้าว
หกมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองเนี่ย
เนี่ย มันมอเตอร์ไซค์
เออแล้วก็เขาขับมอเตอร์ไซค์มา
เท่มากแล้วขับแบบ
สิบเก้า ปี for nineteen years.
ภาพนี้มันออกมาเหมือนโอ้โหเขาขับแล้วแบบพอลาหน้าปะทะลมหรือว่าอะไรเขามีความสุขมากอะ
You're very happy when the winds attack to your face and you're very happy when when you're on your bike.
แต่เหมือนมันไม่มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาต้องหยุด
But they have some change that you have to stop it. Need to stop it.
Mm-hmm. I did. I just made a promise. No more street bikes.
Promise what? เขาเพิ่งสัญญาตัวเองว่าเขาจะไม่ขี่แล้วมอเตอร์ไซค์
ครับ แต่ถูกนะไมเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันควรหยุดแล้วแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาหยุดเพราะอะไรหรือใครเป็นห่วงหรือแต่ภาพมันเป็นเหมือนแบบอะไรรอบข้างเขาอะแต่มันไม่มีข้อมูลที่จับต้องได้ว่าเขาหยุดเพราะอะไร
Correct or not? How many percent for the past?
Oh, one hundred percent.
Hundred percent. ได้คุยกับชาวต่างชาติ
ครับ
คนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ก็คุณแอลอะไรเงี้ยบางเรื่องถ้าเกิดผมดูจากบุคลิกจะไม่คิดว่าขับขับมอเตอร์ไซค์อะไม่ไม่
อย่างกับนักมวยปั้ม
เออมันไม่น่าเชื่อไม่แต่ผมไม่สนใจผิดก็ผิดบางคนบอกใช้จิตวิทยาหรือใช้ลองมาทายดูจะกล้าทายว่าเขานั่งขับมอเตอร์ไซค์วิบากหรือขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆไหมอืมเป็นเป็นไปไม่ได้อะแต่มันเป็นภาพเขา
เออ ฟังฟังดูแล้วก็ทึ่งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับจนผมไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่หมอจอร์จทำนั้น
ครับ
มันมีอยู่จริง
อืม
หรือไม่มีอยู่จริงอันนี้อยู่แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละบุคคลคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้คนไหนก็ตามที่เคยมาดูดวงกับหมอจอร์จเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะพิสูจน์ด้วยตัวชีวิตของเขาเอง
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ว่าไอ้สิ่งที่เขามาดูนั้นเป็นจริงอย่างที่หมอว่าไว้หรือเปล่าสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนของรายการ
ใช่
Perspective นะครับเราจะให้สิทธิพิเศษของคุณในการได้ดูดวงกับหมอจอร์จแบบตัวต่อตัวใน
รู้สึกกันเลยทีเดียว
แบบ Exclusive เลยถามคุณก็แล้วกันครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงชอบการดูดวงมากเหตุผลไหนที่โดนใจห้าเหตุผลด้วยกันรับสิทธิ์ Exclusive ในการดูดวงกับหมอจอร์จไปเลย
ใช่ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วหมอ
ครับผม
ผมเริ่มอยากจะเริ่มดูดวง
<laughs>
ผมขออนุญาตขยำหน่อย
ได้เลยดวงของน้องเปิร์นะครับสิ่งแรกที่ผมเห็นคือ
อ่ะ เราจะมาเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเองอย่างโจรจันไดสไตล์ หันได้จริงนะ
ไม่ต้องห่วงเรามีสมุนไพรเยอะแยะ ถ้าล้มลงตรงนี้ช่วยกันได้อยู่แล้ว
แล้วจะรอให้ล้มก่อนทำไมแล้ว
<laughs> หวานมากนะ
หวานมากเลย
<laughs>
สำหรับใครที่อยากรู้จริงๆว่าหมอจอร์จจะทำนายดวงชะตาของเปอร์ออกมาเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้ที่ Facebook Fanpage ของ Perspective ที วี นะครับ